มาฟังหมอลำครับพี่น้อง
แล้วเนาะที่เฮาเป็นแฟนกัน
แต่ไอ้นั่นก็ท่านไม่มียังเลยผ่านฮ้อนผ่านหนาวกับเรื่องราวที่คุณเคยจนมา ในระยะเวลาที่รอเพื่อนๆนะครับ
เพื่อนๆรอนะ
เรากินเขาเลย
ไล่โดนระเบิด
อะไรมาเอามา ถึงบ่ได้จัดงานโต๊ะจีนใหญ่โตบ่ได้ใส่ชุดกู รอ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 
โอ้ยยังล่ะ
เอาพี่
เอาก็เอา
เนี่ย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่าขอฟ้าดินเป็นพยานจี
ไล่นั่นไงเนี่ย โอ้บากแดงแน่
เอามันบ่รอมันมันมันไฟมาพอไงมึงเนี่ยไฟมาพอเลย
อ๋อ
โอ้ฟิลเตอร์เท่ว่ะ
สุดแล้ว ฟิลเตอร์ฟิลเตอร์อันนี้ งานแต่งคนจน
พอป่ะ
พอ เพราะว่าขันเขาเอาอัน
ไป
เอาอันธรรมดาเขาสิบ่มาเข้าดิ นี่ก็ได้นี่ก็ได้เออ
ไปไหมเฮา
ไปไป แต่คนเขามาหลายเราก็เศร้า
ไปอาบน้ำไปอาบน้ำ
แล้วมันแล้ว ว่าได้ไปน้ำเลยเนี่ย
ไม่ใช่
เจ้าอยู่ไปไหน
ไปหามีเสื้อนี่เลยไปหาแม่ขับบอล
ของเพิ่นอยู่หันบ่
แมน
เดี๋ยวเป็น
สวัสดีทุกคนครับ ออกมาเต้นหมอลำมาหน่อย เอียนะเต้นนะ
เต้นนะฮะนะฮะ มันสิทธิ์
ของเธอ
เธอ
เลือกเอา
อันนี้ทำออฟด้วยเนี่ย
เฮ้เฮ้
โตเป็นสาวหมดแล้วมาสั่น พูดได้ไหม เฮ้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  เอาเต้นแบบท่าที่คิดว่า เขาเห็นแล้วเขาจะตีอ่ะ
โอ้ยอยากอายอยากอายเข้ามา
มาเอา เขาเขาบอกมองมองเขาบอกมองมอง
โอ้ยอย่าไปชงไปชง
เดี๋ยวเออ
วันนี้ต้องสดใสหน่อยไม่เมาไม่เมา
ได้แล้วเต้
เฮ้ย
เออ
เอามาเอามีเรื่องแล้ว
เออ ไปเต้
เฮ้ยต้องเบิ้งกันไว้นะคู่เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว คันคันมีงานบุญเนาะเต้นนั่นเต้นรถแห่เนี่ยกูว่ากูว่ามึงถึงตีแล้วอ่ะ อ่ะเมาเหล้าขาวแล้ว
เอ้ย
เออเออ
เอ้ยใครใครใคร
ขาขาขา
เต้นใส่กล่องเราอย่าอายเขาอีก
โอ้ยเจ้า ต่อแล้วกันแล้วครับครับปุ้ยเพลง เอา เออต้องให้ดิ
เนี่ยเนี่ย
เอาหมอลำเนี่ย
เฮ้ย
ไอ้เนี่ยเฮ้ยคนเมาคนเมาเลยยกยกยกเรายกเรายกเราเอ้ยเติ้งมาแล้วเอ้ย
มามา
เอาไว้รุ่นน่ะ
เฮ้
ไว้รุ่นบ้านบ้านยังบ้านยังนี่
บ้านน้องน้องเขียน
บ้าน
นอนนอน
น้องเขียนน้องเขียน
ไอ้
เอาไทยบ้านเลย
ไอ้นนศิลา
เอา
นนศิลา
น้องน้องเขียนเนี่ย
เอ้ยเอ้ย
มึงยากครับ
ไอ้บอกมาหลอกเอาดู
เฮ้ย เฮ้ย
มามามาหลอกเอามามา
ผู้ใดผู้ใดผู้ใดบอก
อ่า
บ้านมันคนเบิ่งสองพันหมด ไม่หาจะได้เขา
โอ้สองพันตัวเนี่ย
จะนาน
โอ้ว่ามันใจเกือบไปเด้เนี่ย
ฮะ
ไปดิไปดิ
อ้าว
โอ้ยใส่เกือบแต่นี่ละ
บัว
บ่มีบ่มี
วันนี้นะครับถ้า ใครมาเซ็นทรัลขอนแก่นเจอกันกับพวกผมได้นะครับจะไปหยาบด้วยเส้นทันมาเลย
ผู้ใดผู้ใด
สู้ดิ
เอาไหน
เข้าไหมสู้
พาไปต้นตาลได้ปะล่ะ
ฮะ
ไปน้ำ
โอ้ต้นตาลก็คือ
เออมาอันพาไปแวะโซรูมได้ปะล่ะสิไปเบิ่งเสียร้านนั้นนำ
เปิดเลย
ว่าไง
ร้านอันที่เขาไปซื้อเสื้องาม
ไอ้แก้มอยากไปอยู่ด้วยล่ะ
อ้าวเจอเสือขาวเดี๋ยววะ
โอ้ยโทษนะครับพี่แก๊ปโทรมาครับเมื่อกี้
เอาฟิลเตอร์เขาหายเลยหน้าสดหน้าสด
โอ้ปวดเอวแล้ววะ
หนาโซนห้องมันมันได้อยู่ดิสมมติมันแต่ว่ามันดำ
เออ
มันสีสีมันดำ
โอ้
อ่ะเมาเราเขา
มาอีกแล้วป่ะสร้างแล้ว
เต้
เฮ้ย
เต้
เฮ้ยเอาแล้ว
พ่อแม่
เต้เอา
ไม่มา
ไอ้ไปมาหาเต้
เฮ้ย
ไอ้ลูกพี่ลูกอมปะ
เขาจะไปย้ำไหนเนี่ยคอยเฮียแตกแล้ว
เฮ้ยพังใจโอ้
ไปใส่ไปใส่
ก็ไปว่ะ
ไอ้เก็บทุ่งมาอย่างวะ
รับดูโทรมาหาเขามัน
ฮัลโหล ยังยังอยู่ใส่
โทรมาคอยไล่โซด้วยแก๊ป
ครับอยู่ใส่
ใช่ไหมบอกเราเด้อใช่
นี่เลยยังหาที่แหละ ออกไป
เออเต้นนะครับมัน
โอเคโอเค
คือดีเท่า แข่งกับเต้ยหน่อยแล้วก็มา
ไม่ว่า
เอ้าอีกระเทยเอ้ย
แม่งมันเนี่ยเกือบเขาว่ะ
อีกระเทยตัวหนึ่งไหม
ฮะ
อีกระเทยตัวหนึ่ง
ไปคุยกันนะ
น่ารักน่ารักน่ารัก
น่ารักว่ะน่ารักว่ะ
กระเทยเมาเหล่าด้วยกระเทยเมาเหล่า
เว้ย
โอ้แม่
เว้ยเมาเลยเมาเลย เจ๊งเจ๊งออกกันด้วยเฮ้ยเฮ้ย
แจ็คแจ็คแจ็คมาเลยแจ็คแจ็คเอาด้วยกระเทยแจ็คกระเทยแจ็คมาแล้ว
เนี่ย เอาโอ้โอ้ย เท่ล็อกเท่ล็อก
กระเทยแจ็คกระเทยกระเทยหลอกกระเทยหลอก
เฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวที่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 มาหลอกผู้ชายกันเนี่ยมาหลอกผู้ชายกันอ่าจ้า
อ่า อ่ามาเลย
จ้าจ้า
มาแล้ว
ไอ้มามาเพื่อน
มา
เออ
เรียนเต็มที่เต็มที่
อ่ากระเทยมาดิหนึ่งสองสาม
เฮ้ย
เต็มติ๊กต็อกบอกเลยนะเต็มติ๊กต็อกชัด
ป่า มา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  กระเทยมากระเทยมากกระเทยมากกระเทยมากอ่ะที่ที่ที่แรกที่แรกไปรุ่นไปรุ่นไปรุ่น
อ่า
เอาเลยว่าเราเฮ้ยใจเย็นใจเพื่อน
ไป ไป
เอ้ยไป
ใจเย็น กระเทยมาก
เอ้ย บ่ได้เขาเขาแทบไปลงติ๊กต็อกบ่ได้
มองเราขาวมองนะ โอ้ทาบอกว่าเป็นทาประจำครับว่ะ
อะไร
อันนี้นะ
คุณใช้เต้นน้ำไหน
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เต้น
ทาประจำบอกเนี่ย
เต้นเต้นสิ เต้นไหนวะ
มันเป็นมันเป็นที่เสน่ห์เนี่ย
เฮ้ย
มันรู้กัน
มื้อนี้ มื้อนี้เขาไปเต้นยวนเส้นทันโฮ
เต้นไหนวะเต้นอะไร
เออเต้นทันเลย
มันก็บริการดอก มันก็ดีนะ
อันนี้ก็ทาออฟด้วยครับอันนี้ก็ทาออฟ เฮ้ย
ทั้งที่รู้แก่ใจเขาเรา
แล้ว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  แล้วแล้ว
เมาอีกแล้ว
โอ้แต่งตัวปานนี้ก็รวดเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนอีกอยู่
พวกเขาอะไรมัน
แล้วอีกสามเทียก็แล้วเราต้องเอาเนี่ย
ได้ที่ครับ
ว่าเนี่ย
เมาเมาบรรยากาศ
กอดโลก รักฉันด้วยคำพัน
รักเมียรักลูกแล้วยังเป็นห่วงป้ากัน
อ่ะช่องลำเมาได้ป่ะช่องลำเมาเลย อาจารย์
ไปเลยไปเลยได้เลยอย่าเรียกงานนะไปเลย
แต่แกอาจารย์เดี๋ยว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 กันนะ
ฮะ
โอ้ย
อาจารย์เดี๋ยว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 กันนะอาจารย์ไก
ได้ ตีตีตี
เออไปเดี๋ยวมาเลยมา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 บอกบอกเลยมาเลย
บ้านน้องให้น้องให้
จะต้องให้เลย
อ่า
พี่ว่าเขา
เอามันก็ไปเนี่ย
ทาประจำกันน่ะ เนี่ยทาประจำกันน่ะ
มีหลายทายอยู่ ห้อนวะ
ก็ช่างเขาชาวบ้าน รอพี่หน่อย
พี่หน่อยอย่าถือว่าทรมาน ไอ้แกวางไหน
เต้นท่าหัว
ไปหับเราอยู่ออฟฟิศนะ
เต้นท่าหัวของขาเต้น
ไม่ได้หรอ
เต้นท่าหัวของขาเต้น
ไม่ได้หรอ
เต้นท่าหัวของขาเต้น
ก็เอียงที่
หัวจะ
หัวกันไม่ต้องหัวกันอ่า
ไอ้แกไปนั่งบ่
เออเออ
เมาล่มมาสั่น เกือบเกือบของใครลอยมามาสั่น
โอ้มันคือว่ะ
นั่นแม่นแล้ว
เมาเหล่าได้ครับครับเมาเหล่าได้
อ่า
อาเจ้าเจ้านะฮันเด้อน้องนะฮันเด้อวู้
เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่ดึกเกินไปเลย
ไปดู
ไอ้ใคร
คนไหนคนไหนเกิดมาป่ะเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
อุ้ยรีไป
กลับบ้าน
ไปไปได้เกิดมาป่ะ
ไปรุ่นไปรุ่น
ไปดูไปดู
ไปรุ่นบ้านไหนวะ
ไปดูมาไหนวะ
อ้าว
เฮ้ยเฮ้ย
ขวดขวด
วัน
อ้าว
เฮ้ยเฮ้ย
อ้าวอ้าว สาวแตก
เตรียมติ๊กต็อก
คนหักอยู่ใสเหงาใจเต็มที
ในกลุ่มไปน่าจะแมนสุดเลย
หัวใจ
นี่แหละคน คนมากินเหล้าเขาลองเพลงนี้เป็นเนี่ย
เนี่ย ฮักสาวๆจะว่าเว้ย มาลองกันละจัน
แต่มันมวนเลย
มันมวน
แตกเศร้า
โอ้เจ้าเพื่อเพื่อเพื่อเตือนเหนียวเนี่ย
เอาดูดูดู เอาเมาเราขาว
เมา
เราเฮ้ยเฮ้ย
อ่า
เมาอะไรเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ยหยิบตีเขาได้เลยเนาะ
เจอจับไป
ถ้าประจำอ่ะ เราประจำของเราเล่น อ่ะเอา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 จับด้วย
อะไร
ถ้าเต้นลีลาข้างไหน
อันนี้อันนี้
เออ
เต้นอะไรเลย
เออดอก
ถ้าเต้นลีลาด้วยเราเต้นลีลาครับ
หมอลำโรงงานเลย
เฮ้ยมันต้องมีท่าเป็นเอกลักษณ์นะ
คือน้ำโรงงานเนี่ยหมอลำมาเลย
ฮะ
หมอลำคือน้ำโรงงาน
เฮ้ย ไอ อันนี้เนี่ยตำรวจตำรวจตำรวจนะ
อะไรวะไปครับไป
เอาไอ้ตำรวจดิ
เร็ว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 
ไปไป
เฮ้ยบอกบอกบอกไม่เลยเอาอย่างว่าอย่างว่าไม่เลยตีกันด้วย
เออ
เอาตีกันเด้อ
ไม่เลยตีกันด้วย
เอายับยับครับ
ไม่เลยตีกันเลย
เอา
เฮ้ย
คือดังค่อยเลย
เอา
หลังก็คนผู้หนึ่งพันอ่ะ
เฮ้ยธรรมดา
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยเอ้ย เอ้ยน้องน้องน้องเดี๋ยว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 
เฮ้ย เฮ้ยเจ๊
ไปไปเข้าเดี๋ยวเดี๋ยวน้องเดี๋ยว
เฮ้ย เฮ้ย
เดี๋ยวกันเดี๋ยวกันเจ้าหน้าที่เขาเบิ่งอยู่เจ้าหน้าที่ชนแล้วเฮ้ยเฮ้ย
ไปเลย
ตำรวจก็ยากอ่ะ
ตำรวจผู้เดียวเลย
ตำรวจเสียตำรวจเสียตีครับ
ไปเถอะ
ตำรวจนี่ผู้เดียวไปไปไป
ไปไปไป
สาวสำนีสี่สิบปีน้องยังโช
พอละสัว เดี๋ยวเอาต่อ
โอมไม่ได้เป็นเรื่องโอมนะ
ไอ้จ้าจ้าวางไหนไอ้มารักษาความปลอดภัยอ่ะ
เนี่ยยังไม่เป็น
อ่ะ
จ้า
ว่ายัง
เมื่อนี้กัน เบิ่งดูแลน้องๆไว้ย่านมีปัญหากันเจ้าภาพสั่งไว้ว่าอย่ามีปัญหา
เอาเจ้าใส่อันไอ้เจ้าแต่งตัวนอกเครื่องแบบผ้าบ่มาเลย
แม่นย่านเด็กน้อยมันตื่น
อ๋อแล้ว
เบิ่งเบิ่งเบิ่งกันเบิ่งกัน
แล้วได้ว่าจะได้ไปไอ้ไปอสปสวล่ะ
ติดเลื่อนเลื่อนโควิดเนี่ยจะไปเข้าประชุมเดี๋ยวบ่ายสี่โมงเนี่ย
โอ้ ให้ให้ให้ชุ่มได้หรอจบไหมบ่
ไม่รอจบไหมดูแลกันได้อน้องๆไงเป็นตัวอย่างที่เยาวชน ตำรวจตำรวจ
โอ้ คือกันว่ะ
เอาแม่น้ำเด้อไปขอเลย
เออว่ะเกือบลืมแมทว่ะ เอาแมทอันแมทพระไปเดี๋ยวบ่ล่ะ ไปหนึ่งเด้อครับ
ไม่ได้ดูนะฟังที่บอกให้เรา
อ่ามันเป็นที่ติดเพื่อนมันไป
เอาไม่งั้นเดี๋ยวมันรูปรูปแล้ว ก็ได้
เออเดี๋ยวก็เหลี่ยมนี่เลยวะ
อัน
เราใช้คนเวิร์ดงามเนี่ย
อ่ะครับดู ครับ ไปครับนุกยืมรถนาเดอร์ไป ห้องขับอะไรห้องขับอะไร
ใช้คนเวิร์ดงามหน่อย
ตอนนี้ ตอนนี้เอารถไปนะครับไปนะครับผม
น้ำให้เลื่อนมันลงไป
ไปเอ่อ เซ็นไปไม่ใช่ไปเอ่อ ยังวะ
เซนโตซา
ออฟฟิศ ไปออฟฟิศนะครับผม รถของคุณไปไปออดิโอนะครับ
ไม่อะไรเงี้ยอย่างเงี้ย
เอาบอกคนนี้ เกิดกระแสอีก ไป ครับผมก็ ยืมรถเขาไว้นะครับผมแล้วก็จะเติมน้ำมันให้เขานะครับ
ปวดปวดเดี๋ยวน้ำมันเนี่ยเขาใจวุ่น
บอกน้ำมันไอ้มันเหลือขีดซ้ำเต้าตรงที่ไปส่ง
ป้อมเติมป้อมเติม
เอ้ยไปเติมทำไม ครับการขับรถนี่
เอาเอาเอาเป็นตำรวจบ้านด้วย
ถ้า
รู้ด้วยเขาจะไปเขามา
เบิ้งจังไดอ่ะ เอาแจ้งนี่ครับ ถ้าการขับรถนี่ แต่คนสายตาดีๆนี่
ให้ให้น้องๆขับเลย
เออให้น้องๆครับนะครับ เบิ้งทางเบิ้งอย่างไม่ได้เป็นฝึกหัดต่อไปนะ
ครับดี
เยาวชน
โอ้กูถูกชีวิตกูโอ้ยไม่
ขับไม่ดีดิ
เออ
เบื้องทาง หรือเบื้องเด็กผู้สาว
เออเช้าเช้าดีครับไอ้น้องแม่
เบื้องเบื้องขันทางไอ้จอดจอดจอด
ต้องลงกูเลยสูนี่
อ่าสาวนี่ไหมคือขาว
สาวไหนดูนี่ผมยังไม่มีใครอยู่
อมอมอมอย่าอย่าทำแบบนี้
อย่าทำแบบนี้เลย
หัวใจพี่ตอนนี้มันอยู่ที่ปลายทั้งสี่ห้องแล้ว
เฮ้ยให้พวกไปด้วยเทียบเขาเป็นทอม
เออ
เอามักท่อมอ่ะ
บ้า เต็มปากเต็มคำเลย
เออ
สู้เขาไอ้
เถียงเมื่อไหร่ล่ะ มาดูเส้นทางการไป เอาฝ่าไหม
ป้าเอ้ยมีไว้อย่าง
อ่ามือ
ฟ้าอาสว่างแจ้ง
อ่าเด็กคนละป่าเลยวะ
เอ้าปวดโทรศัพท์ป่ะ
แล้วแต่ได้ครับ
บอกกลับบอกกลับเด้อ
ครับครับ
บอกกลับบอกกลับ
ข้าเดี๋ยวนี้
เอง
ข้าเดี๋ยวนี้
บ่ได้
บอกมาอีเลีย โอ้
ไอ้แจ็คอันนี้
เอาแกดู
ว่าท่านมีเน็ตต้องหอด
โอ้ย
โอ้ยกระจายนี่ว่ะ
ผมเป็นคนที่ไม่มีเน็ตครับผมออกจากบ้าน
เดี๋ยวบอกเดี๋ยวบอก
ไม่ค่อยจะ
เดี๋ยวไปหาบอก
อะไร
คาดเบลคาดเบลด้วยนี่ถึงแล้วครับผม
มามามาแค่ออฟฟิศเฉยๆครับมาแค่ออฟฟิศเฉย
สองร้อยเมตรนะ
ๆเพราะว่าถ้าเราจะจอดไว้อยู่บ้านเราก็คิดถึงอีเถ่านะ เราก็ต้องเอามาด้วย
อู้
ที่เราอีเถานะครับผม
เรามาแล้วบอก
โอ้สวยแล้ว โทรศัพท์แม่
เอาสิ
โทรดูโทรดูผม
โอ้เดี๋ยวไป
เออเดี๋ยวโทรหา
โทรอยู่
ด้วยนะ ด้วยนะ
ฮอดออฟฟิศแล้ว
ไปลง
เอา เอาใส่
สวัสดีค่ะ นี้ เรามีน้องๆมาหานะฮะ เครื่องมานั่งอยู่นี้ นี่ครับเรามีน้องๆมาหานะฮะ กี่คนเนี่ย ไอ้คนนึงล่ะ ครับครับเอาเลยครับเอาเลยครับ ที่พี่ไปใส่ล่ะ อ๋อ ครับ ไปพุ่นเด้อเสร็จแล้วไปพุ่นเด้อได้ไปถ่ายพุ่น ครับผม ตอนนี้เราถึงออฟฟิศเราแล้วนะฮะทุกคน ตามมา หาดู พี่ออนไปครับ ไลฟ์สดนะ
ไลฟ์สดอะไร
ไลฟ์สดจีไลฟ์สดจีจริงไหมครับ
โอ้ยยังไม่ได้มาสาวผม
นี่ครับผม เราก็มาถึงออฟฟิศเราเรียบร้อยนะครับ
สวัสดีค่ะทุกคนทำไมมันต้องมาให้ไลฟ์ด้วย
เอา
ลูกเกอร์มันไม่น่ารัก มาทำงานแต่เช้าหน่อย
ครับ แล้วก็จะไปทีนี้ก็จะไป หา เสื้อผ้าแล้วที่จะ
ใช่จะไป
ไปออกไปออกรายการพี่หม่ำนะครับ
เมื่อวานนี้พี่สิงห์ได้สองตัวแล้ว
ใช่ไหมเพราะว่าตื่นเต้นมากเนี่ย นุกนอนไม่หลับมาเป็นปีแล้วที่จะได้อ่า
โอ้ยเป็นปียังพอจะรู้มือใดนี่มันเบาจังสี่ล่ะมันเบาจังสี่ล่ะ
ดีเลย
เบาไปตัว
เฮ้ย อะไรวะ
ไม่สักลายเหมือนเขาเหรอ
อะไรใส่
สักลายเหมือน
โอ้โหโอ้โหมั่วครับบอกอมนะ สักไล่ว่านอยู่คาหนะมั่วครับ อันนี้ก็ในห้างแล้วนะครับผม จริงครับ ไม่ต้องห่วงครับแอบเนี่ยรอแห้ง
ถ้าเอาแบบเป็นสาวๆมีแอป
ได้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 
เอาไอ้ปลายมันกลับบ้านเหรอ
ไปกับบ้านครับไปกับบ้าน
ทำไมไม่รู้เรื่องวะ
อ่ะพี่แฟนขับมาหาแล้ว
ครับ ไป เดี๋ยวเดี๋ยว
ดูเสื้อ
เอากระกระเทยให้พี่สิงห์ก่อน
ไม่เคยเรียนไม่เคย
เสียน้ำใจ
ใช้เวลา
มันจะไปไหนมันเพิ่งเข้ามาก็อยู่นี่
ใช้เวลามองหา ให้นานกว่าที่เคย
เขาบอกว่าคิ้วแบบนี้เป็นเป็นพวกเจ้าชู้นะเนี่ยเนี่ยคิ้วแบบนี้จริงๆตามหลักโงเฮงเขาบอกว่าเป็นพวกเจ้าชู้
กระแสอีกแล้ว
เอาจริงๆแสอะไรนี่
ไม่หรอกพี่ว่ามันไม่เสมอไปหรอก
อันนี้นะเป็นไฟเสน่ห์นะนี่ไฟเสน่ห์
คนไม่ไม่คนคนแก่เขาอาจจะพูดไปคิ้วน่ะมันไม่ใช่หรอก
เต็มนาเนี่ย
อันนี้มันไฟเลยเลยคิ้ววัน
ขี้แมงวันครับขี้แมงวัน
พี่วันนี่เกิดจากอะไรคะ
เกิดจากไอ้แมงแคงอ่ะ
ฮะพี่บอกนะพี่วันเกิดจากอะไรคะพี่นก
อะ
อย่าไปถามเรื่องเกี่ยวกับความรู้เขาสิ อย่าไปถามเรื่องเกี่ยวกับความรู้เขา
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณจะแม่ออนจะบอกว่าพี่นุ้งไม่มีความรู้เหรอ
เกิดจากการ
พี่อ่านห้องนั้นได้ค่ะ
พี่พี่สิงห์มองกล้องหน่อยพี่สิงห์ เต้
บ้า ทำไมหน้าเขาเป็นอย่างนั้นคะลูก ตายแล้วค่ะ
จากเซลล์เป็นหนังที่มัน
ไม่ไหวนะลูกแบบนี้
โอ้ โอ้เสร็จพัดเก่งอ่ะตอบได้
ทฤษฎีผมสูง
แฟนคลับเข้าห้องแรกเลยนะออนนะ
คิ้วติดเจ้าชู้แต่พี่นุก
บังคับบังคับ
ไปเปิดแอร์ไปเปิดแอร์ไป
แต่พี่รู้นุกมีปลายแค่คนเดียว
โอ้ไปเปิดแอร์
สงสัยสงสัยต้องหา
เห็นไหมล่ะ
แฟนคลับให้อยู่ห้อง
หาป้ายมาติดไหม
เห็นไหมล่ะ
แรกเลยนะ
อะไรนะ
ห้องนี้พี่ไม่
ติด
คิ้ว
ให้อยู่
ป้าย
คิ้วติดกันเจ้าชู้แต่แต่พี่รู้ว่านุกมีปลายแค่คนเดียว
ป้ายหมดเลยแฟนคลับห้องแรกอย่างเดียว
กูเสียดอกมึงบ้านไปครับถ่ายรูปกับผู้สาวอยู่สองคนฉันไปเห็นแล้ว
อ่ะจริงๆนะเมื่อวานนะคือ ไอโอ้เป็นกระแสคักเป็นกระแสคัก ไอเบสกับปกปูนั่นแหละ ไปบอกกับเขาน่ะนุกไล่สวนนุกกระยางไปหาเขาเหรอนุกกระยางไปแฉเลยเหรอ
นี่ก็จีบเขาอยู่เนี่ย
นั่นแหละ นั่นแหละหอมหอมอีหลี
เขาก็ไม่สนใจ
หอมอีหลีเดี๋ยวป่ะครับ
ได้ทำไมจะบอกไม่ได้นี่ไง
อาจีพี่ออน เจ้ย ยิ้มปุยยิ้มปุยได้จริง
สิงเขา
ก็กูนักหนาว่ามีอันนี้
โอ้หอนหอนเด้
เขาก็ไม่ชอบหรอก เขาก็อายตลอด
เป็นคู่
แต่เราก็หยาบตลอดตลอดเราไม่แคร์เพราะเราเป็นคน
เออเมียกูโคตรหยาบ
ไทย คนไทยเป็นคนอิสระ
คนไทยเป็นคนอิสระ
แต่ว่าอิสระ
และเราจะไม่ยอมเป็นทาสของพวกคุณหรอกค่ะ ซ้อมหยุดหยุดโดยไม่มีอะไรขวางกั้น
หมดแล้ว โตไปตัวมาดิ พอเราหาหมงลงไปในมือนั้นนี่กัน <laughs> พอไป
ม้าไม่รู้อยู่ไหนครับเนี่ยม้าเนี่ย อ่ะออกมา เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ บริส่งบริส่ง
สวัสดีครับอาจารย์
อะไรนะ
เป็นว่า
เต้นอะไร <laughs> พี่เต้นน้องเบียนมาแบบนี้ที่ล่ำเป็นอย่างเดียวอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวพาไปดู
ฟิลล่าที่มัน
คอเวอร์ของไข่มุก
ชอบ
ครับครับอัด
ในช็อปฟิลล่าเลยตัวละประมาณมันลดราคาอยู่ตอนนี้
อัดอัดของน้องกล้องอะไร
พี่วันกินข้าวยังพี่วัน
ที่มึงชอบใส่อะ
ครับอัดของน้องกล้องอะไร
เออนั่นแหละในช็อปฟิลล่าเลยใช่
อันไลฟ์สดไอจีครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ชั้นจีนะชั้นหนึ่งนี่แหละแต่ว่า
โอเคครับทุกคนเดี๋ยวนุกไปก่อนอ่านุกมีพี่ๆแฟนคลับมาหานะเดี๋ยวนุกไปก่อน เดี๋ยวมีพี่แฟนคลับมาหานะครับผมเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวนุกไลฟ์สดให้ดูใหม่นะ